มันไม่ค่อยเปิดไมค์ใช่ไหม
ให้ผมขึ้นชั้นไหน
ขึ้นมาดาดฟ้าเลย
ถ้าขึ้นได้นะ
เออถ้าเกิดขึ้นได้นะถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ก็ไต่ข้างตึกฝั่งฝั่งตำรวจนะจริง
ผมแม่งปิดโลกผมอ่ะพี่นุ
มาฝั่งตำรวจมาฝั่งข้างตึกตำรวจ
มาละ เฮ้ยมันอยู่หน้าผมเลยพี่นุมันมันอยู่หน้าผม
มันมันขึ้น ยิงหัวสอง
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วน่ะ
เฮ้ยโลบาไอ้สัตว์
ช่วยอยู่ ไป ยิงดิ ยังอารักหน้าอารักหน้าหัวสอง
กูตาย
สวยอารักหน้าแตก
ตาย
แตกแล้วนะแตกพี่แดนโดดมาข้างล่างสุดพี่นุพี่นุ
กูแตก
กูเซน report ไอ้ควายเฮ้ย
ไม่ไม่
เพื่อนล็อกเอาดิเพื่อนล็อก
พลังอูพลังอู พลังอูพลังอู
ล็อกดิเอ็กเอ็กเอ็ก
แตกอารักหน้าแตกเหลือพระรามเหลือพระรามพระรามพระรามหัวกู
พี่นุโดดมา
ช่วยก่อนช่วยก่อน
พระรามจะแตก
จะหาแม่มึงไงแต่
เหลือพระรามบนไดกลางนะ
ดีแล้วมันยัดตู้ละยัดตู้ละยัดตู้ไปละ
มันยังไม่ยัด
เอาเหรอ
ยัดที่อะไรยิงอยู่บนไดกลางอะน่ะ
โอ้ยกูโดนรักหน้าตรงอู่ยิงนี่เอ้ย
มีตัวให้ใส่ป่ะมีตัวให้ใส่ก่อนป่ะ
ยังยังยังอยู่ในตู้พี่
พี่ได้หัววะน้อง
มันมัน
ได้หัวอะไร
มันยัดไหม
พลัง
ได้หัวพระรามของไอ้แดงไอ้มันขึ้นดาดฟ้าล็อกดิใครอยู่ตำรวจอ่ะ
รถ
โอ้โหใครเล่นตำรวจอ่ะ
เอาตำรวจมันทำอะไรบ้าง
แทน
เอาตำรวจโอ้โหพี่นุโดดไปยัดเลยไหม
โอ้เวรกรรมไหมอ่ะ
พี่หัวพระรามมาหัวพระรามมา
ไปบันไดกลาง
พี่นุผมโดดไปยัดเลยนะพี่นุผมโดดไปยัดเลยนะ
มานี่มานี่
ไม่ยัดเลยนะฟังดิ
เออยัดดิ โอ้ยอะไรวะเฮีย
ได้อะไรบ้างเมื่อกี้สรุป
เอาไอ้เหี้ยปิดตู้เอา
ได้อารักหน้าได้อารักหน้าสองไอ้ได้อารักหน้าหนึ่งไอรอนพีหนึ่ง
เออ
แล้วก็ได้หัวพระรามคืน
เอาไอ้เหี้ยผมดูเก็บหัวแล้วนะเอา
อะไรมึงโดนอะไรมึงไอ้คิงใจเย็นดิ
เอากูยิงแตกเอามือสั่นมือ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 
แกมึงโดนอะไรอ่ะ
กูโดนพลังเอ้ยกูโดน
กูโดนอะไรกูโดนพลังใบเออ
เฮ้ยมาเอาใจเย็นใจเย็น
ดูอยู่พลังพยายามพลังโดดพลังโดดตัวเดียวเลย
พระรามมันพระรามโดดตัวเดียว